สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้คือคำทำนายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสักตีสามกว่าๆนะคะ แม่หมอนอนไม่หลับนะคะ ลุกขึ้นมาทำคลิปกันดีกว่า ในเดือนนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นช่วงของเทศกาลแห่งความรักนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ในเรื่องของความรัก แม่หมอจะขออนุญาตแยกคลิป ไปต่างหากนะคะ เป็นความรักล้วนๆนะคะ คนโสดไม่โสดก็เดี๋ยวไปติดตามกันสำหรับในเดือนนี้นะไพ่ Guide Spirit Animal จิตวิญญาณแห่งสัตว์ของคุณ คุณได้ไพ่จิตวิญญาณแห่งเม่น เม่นเนี่ยเขาจะมีขนนะคะ เป็นหนามแหลมคม เอาไว้ป้องกันศัตรู เอาไว้ป้องกันคนที่จะมาทำร้ายนะคะ โดยการสลัดขนออกไปแล้วขนมันก็จะงอกออกมาใหม่ ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณน่ะมันถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันไม่ได้หมายถึงการเริ่มต้น ในเรื่องของการงานหรือชีวิตของคุณ มันเริ่มต้นใหม่ในด้านจิตใจของคุณนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องผ่าน เรื่องราว ความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าภาระหน้าที่ความผิดหวังการรอคอยอะไรต่างๆนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ตั้งสติให้ดี เริ่มต้นใหม่จัดระบบชีวิตตัวเองสมัย ชาวลัคนาราศีเมษนะดาวประจำตัวของคุณตามโหราศาสตร์ก็คือดาวอังคาร อังคารนะคะ กล้าขยันให้ทายอังคาร คนลัคนาราศีเมษส่วนมากนะ เป็นคนขยัน เป็นคนเก่ง ไม่อยู่นิ่งอยู่เฉย ไม่งอมืองอเท้ารอ รออะไรทั้งนั้น เพราะภาระหน้าที่คุณมีเยอะ คนข้างหลังคุณมีเยอะนะคะ แล้วคุณเป็นคนประเภทตรงไปตรงมา คุณไม่ชอบเอาเปรียบใคร แต่ใครอย่ามาเอาเปรียบคุณนะคะ แต่คุณมักจะโดนคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายพี่น้องนะคะ หรือแม้กระทั่งคนรักเนี่ยมองคุณในแง่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่ไม่เคยคิดเอาเปรียบใครเลย ทั้งๆที่คุณมักจะเป็นคนเสียสละด้วย แต่เพราะว่าคุณบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ อารมณ์ตรงไปตรงมาหวานกับใครเขาไม่เป็นนะคะ เป็นคนตรงๆซื่อสัตย์ซะด้วยซ้ำ แต่คนไม่ค่อยชอบ เพราะคุณหวานไม่เป็น อ้อนไม่เป็น ประจบไม่เป็น ก็เลยมักจะโดนมองคนมองในแง่ลบนะ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณแห่งแม่นจึงอยากจะบอกกับคุณว่าคุณควรเริ่มต้นปรับทัศนคติสมัยนะคะ อาจจะลดในเรื่องของอารมณ์ที่มันลมเพลมพัด เนื่องจากว่าดาวอังคารเป็นดาวประจำตำแหน่งของคุณนะคะ บทคุณดีคุณน่ารักเลยทีเดียว แต่บทคุณจะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเนี่ยก็อย่างกับพายุทอร์นาโดเลยนะคะ บาบานว่าขึ้นสุดลงสุดนะคะ หรือบางคนอาจจะคิดว่าคุณเป็นไบโพล่าก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นปรับจูนตัวเองสมัย ในช่วงเดือนนี้นะ จังหวะดีๆมันโดดเด่นมากในเรื่องของการงานการกระทำนะคะ เดือนนี้ทำดีได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้คิดดีพูดดี อย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาด เพราะว่าดาวหลายๆดวงมากุมกันอยู่ในภพกรรมะภพการงานการกระทำของคุณ ซึ่งก่อนหน้านี้มีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์กุมกันอยู่นะคะ แล้วในเดือนนี้ดาวพุธก็ดี ดาวศุกร์ก็ดี ดาวอาทิตย์ก็ดี มาลุมนะคะ กุมกันอยู่ด้วยกันเนี่ย ดาวหลายๆดวงเนี่ย ความวุ่นวายมันต้องเกิดขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการกระทำ ถ้าเกิดคุณดูจากไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณน่ะ ได้อัศวินถือดาบ อยู่เคียงข้างกับราชินีถือไม้นะคะ เป็นการแสดงในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความมุมานะ หรือคนบางคนมีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมายอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนเจ้าของกิจการ คนทำงานร้านประจำ ลูกจ้างร้านประจำ อยากจะขยับขยาย อยากจะทำงานอดิเรกเพิ่มนะคะ หรืออยากจะเปลี่ยนงานนะคะ รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ ใจเย็นๆนะคะ จังหวะดีๆมันเข้ามาแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรบางอย่าง จะได้เจอหนทางอะไรบางอย่าง ในภาวะเศรษฐกิจ ในภาวะที่มันเกิดโรคระบาดอะไรแบบนี้ คุณอาจจะเจอช่องทางงานอาชีพเสริมอะไรบางอย่าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใจเย็นๆ เพราะทุกอย่างนะคะ ในเรือนกัมมะคือดาวเสาร์ เรือนเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ คือการรอคอยนะคะ การอดทนนะคะ เมษไม่เคยได้ทำงานอะไรที่มันสบายๆสักเท่าไหร่หรอก ต้องต้องเหงื่อต้องออกนะคะ เงินถึงต้องได้ เพราะฉะนั้นคุณเจอจังหวะอะไรดีๆในช่วงนี้ให้วิเคราะห์ให้ดีนะคะ วางแผนให้ดี และถ้าเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ทำสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ ในเรื่องของความเป็นจริงเหตุและผลนะคะ คิดให้เยอะนะคะ ทำเลย อ่า แต่อย่าใจร้อนเด็ดขาด ค่อยเป็นค่อยๆไป จะ เจอเจอหนทางที่สำเร็จ เจ้าของกิจการนะคะ ลูกจ้างระมัดระวังจะมีคู่แข่ง นะคะ อยู่ดีๆจะมีคู่แข่งศัตรูมา ตัดหน้าคุณนะคะ อาจจะมาเป็นตัวเปรียบเทียบกับคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำอะไร ให้พิสูจน์ที่ผลงาน แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการแสดงอารมณ์ เพราะอย่างที่บอกเมษเป็นคนตรงๆนะคะ ไม่พอใจ ไม่เขาเรียกอะไร ไม่สบายใจอะไร พร้อมเคลียร์ แต่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้กับตัวคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้สูดหายใจเข้าออกเยอะๆนะคะ คิดถึงผลดีให้มากนะคะ อย่าพยายามแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวออกมามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาเดียว เดี๋ยวไปปลายเดือน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ดวงดาวเดินดีเดินสวยชาวลัคนาราศีเมษเรื่องดีๆกำลังเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นความรักก็ดีนะคะอาจจะเจอคนรักเนี่ยให้ของขวัญของฝากให้เงินคุณอาจจะเจอหุ้นส่วนที่ดีอาจจะเจอเจ้านายที่ดีหรือเจ้านายดีขึ้นลูกค้าเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีมันต้องรอปลายปลายเดือนช่วงนี้ อาจจะเจอบททดสอบอะไรบางอย่างไม่เป็นไรนะคะความสามารถคุณเยี่ยมนะคะการทำงานคุณเก่ง เอาตรงนี้เป็นบทพิสูจน์นะคะไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งขันกับใคร และก็จะขอแนะนำชาวลัคนาราศีเมษนะคะเดือนนี้ดาวเกตไปสถิตอยู่ในภพมรณะนะคะ ถ้าเกิดคุณมีโอกาสในเรื่องของการทำบุญหรือได้โชคลาภอะไรมานะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องถูกหวยอย่างเดียวนะอาจจะได้เงินพิเศษขายของแล้วได้เงินเยอะนะคะลูกค้ามีส่วนแบ่งส่วนต่างอะไรมาได้กำไรอะไรมานะคะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะทำบุญอาจจะเกี่ยวกับโรงพยาบาลอ่าอาจจะเกี่ยวกับความเป็นความตายนะคะบริจาคอะไรห้าบาทสิบบาทเป็น เคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะเพราะว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวราหูคุณค้นทรัพย์นะคะอยู่ในภพกระดุมพระภพการเงินของคุณแต่ดาวราหูมาจากภพลาภผลลาภะผลประโยชน์ของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณได้เงินอะไรมาพิเศษให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะมันถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงโดยเฉพาะเกี่ยวกับการรักษาโรคโรงพยาบาลนะคะการเจ็บป่วยนะคะทำได้ทำไม่จำเป็นต้องเยอะเอาทำแล้วคุณสบายใจหนึ่งบาทก็ถ้าเกิดคุณมีความศรัทธาก็ได้บุญเท่ากับร้อยบาทพันบาทแล้วนะคะขอให้คุณทำด้วยความสบายใจแม่หมออยากให้คุณทำบุญเสริมดวงลักษณะแบบนี้มันเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของราหูค้นทรัพย์นะคะบางคนเนี่ย ดาวราหูปีนี้ ตกเสียหรือมีดาวบางดวงส่งผลเสียต่อดาวราหูนะคะการเงินอาจจะกระท่อนกระแท่นนะคะเงินเข้ามาก็มีเหตุให้ออกนะลองแก้ดวงแบบนี้ดู แต่ยังไงก็ดีนะในเดือนนี้ การเงินอาจจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ได้มาก็ต้องออกไปมีค่าบ้านค่ารถนะคะค่าใช้จ่ายที่คุณต้องรับผิดชอบต้องดูแล แต่คุณก็สามารถหาเข้ามาได้อ่า จำไว้นะคะในลักษณะที่ดาวหลายๆดวงมารุมกันอยู่ในภพกรรมะหรือภพแห่งการกระทำการงานก็ดีให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการกระทำมันจะปกป้องตัวคุณคิดดีทำดีนะคะสงบสติอารมณ์อย่าอย่าแสดงอะไรที่มันเป็นผลเสียต่อชีวิตคุณนะคะมันจะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาจงเริ่มต้นสิ่งต่างๆใหม่ๆในเดือนกุมภาพันธ์เริ่มต้นอย่างมีความสุขชีวิตดีๆต้องมีมานะคะในช่วงของปลายเดือนกุมภาเข้ามีนาข่าวดีต่างๆมีมาแน่นอนสำหรับวัยเรียนนะคะหรือวัยทำงานบางคนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนที่ทำงานย้ายที่ทำงานแม้กระทั่งวัยเรียนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของโรงเรียน มหาลัยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนระบบในการเรียนนะ อาจจะไปช่วงนี้อาจจะจำเป็นจะต้องออนไลน์นะคะ แม้กระทั่งเรื่องของการงานนะ ถ้าช่องทางการตลาดการค้าขายนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ รู้สึกว่าเอ่อลูกค้ามันมันไม่ค่อยโอเค ลองขยับมาทางด้านออนไลน์ดูนะ คุณอาจจะได้เจอช่องทางอย่างที่บอกไปต้นๆคลิป คุณอาจจะได้เจอจังหวะอะไร ทำงานอะไร ช่องทางอะไรที่จะสามารถทำเงินให้คุณได้นะ แต่ต้องใจเย็นๆ คิดวิเคราะห์วางแผนให้ดี ความสำเร็จคุณมีมาแน่นอน คุณดูไพ่สามใบท้ายนะคะ Temperance The World สามถ้วย หมายความว่าชีวิตคุณอ่ะมันจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลง การปรับปรุง การแก้ไข การโยกย้าย แต่มันจะมามาซึ่งความสุข แต่ต้นต้นเดือนมันอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ ใช้เวลาหน่อย อ่า ความยังไม่เรียบร้อยนะคะ ไหนจะค่าใช้จ่าย ไหนจะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ความไม่เคยชินต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมษเป็นคนมีความสามารถและดาวอังคารเดินเป็นเกษตรแบบนี้จงมั่นใจแต่อย่าใช้อารมณ์ คุณจะเจอเส้นทางเส้นชัยของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ คลิปของเดือนมีนาเนี่ยน่าสนใจนะคะ ดวงดาวโยกย้ายโดยเฉพาะดาวพฤหัส อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมไปตามฟังคลิปความรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ